ยั่วยั่วกันหน่อยจ้า ขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยาปลากระป๋องค่ะ ใส่ตีนไก่นะคะ ยั่วยั่วแซ่บแซ่บ รอบดึกฝั่ง sweden ค่ะ พี่น้องค่ะ ผู้ใดหิวก็เอาถ้วยมาเด้อ มาตักเอา มาตักกิน เต็มหม้ออะยะ โพดโพดโพด แซ่บแซ่บ น้ำยาปลากระป๋องใส่ตีนไก่เบ้อเร่อ เออเฮอ แซ่บแซ่บ รอบดึกค่ะ รอบดึก sweden ค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ หิวยามใดจัดยามนั้น ใส่ลูกชิ้นปลานำ ลูกชิ้นปลาทำเองจ้า ยั่วยั่วแซ่บแซ่บ ตีนไก่อวบอวบจ้ะพี่น้อง คักบ่บัดนี้ แซ่บแซ่บยั่วยั่ว ลูกโดดก็มี พริกใส่ลูกโดดนำ แซ่บหลาย รสจัดจ้านค่ะ หิวเมื่อไหร่จัดเมื่อนั้น ทำง่ายค่ะ ทำง่าย เฮ็ดง่าย น้ำยาปลากระป๋อง ยั่วยั่วจวดจวดแซ่บแซ่บ แซ่บคักนัวหลาย แซ่บนัว น้ำยาป่าปลากระป๋องจ้าพี่น้อง ฝั่ง sweden รอบดึกค่ะพี่น้อง รอบดึก 5 ทุ่ม sweden ค่ะพี่น้อง หิวคัก อยากกินข้าวปุ้น ข้าวปุ้น น้ำยาปลากระป๋อง เด้อค่ะเด้อ จวดจวดแซ่บแซ่บยั่วยั่ว ผู้ใดหิวก็เอาถ้วยมาเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ รอบดึกค่ะ ฝั่ง sweden ค่ะ นี่ น้ำยาป่าตีนไก่อวบอวบจ้ะค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ แซ่บแซ่บยั่วยั่วจวดจวดค่ะพี่น้อง หรั่ง Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ